และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ถูกใจนะครับก็คือเจ้าคิ้วล้อเนี่ยมันมีความหนาเกินไปนะครับ เครื่องยนต์เหมือนกันน่ะมันก็เลยแบบทำใจลำบาก เนี่ยนะฮะ มันจะสามารถแบบขยับได้นะครับตรงนี้ซึ่งตอนแรกก็เอ๊ะทำไมประกอบมาไม่ดีหรือเปล่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดู ซี เอ็กซ์ สาม นะครับที่ใช้อยู่นะครับที่ใส่ของแค่นี้นะฮะไปดูว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะที่ใส่ของจะเพิ่มมาแค่ไหนนะครับอันนี้แค่นี้นะ ซี เอ็กซ์ สาม นี่มีปัญหาเหมือนกันว่ามันเล็กไปนี่ขนไม่หมด นี่นี่ปิดใช้มือนะใช้มือปิดนะครับ แล้วมาดู ซี เอ็กซ์ สามสิบ เปิด นี่ฝาท้ายไฟฟ้าครับ มาดูว่า ใหญ่แค่ไหนนะฮะคุ้มไหม ที่จะเปลี่ยนก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า แต่ไม่มี kick sensor นะสวัสดีครับผมป๋าแมนครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่หมูมันพิกรีสอร์ทเขาใหญ่ครับอากาศนี่ ยี่สิบ องศาสบายๆนะครับหนาวเลยอ่ะนะฮะวันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวครับแล้วก็มากับรถที่ถือว่าถูกใจผมนะครับนี่คือเจ้า Mazda CX-30 นะฮะผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าเจ้า ซี เอ็กซ์ สาม คันที่ใช้อยู่นะฮะจะเปลี่ยนมาเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ ดีไหมนะครับและนี่คือสีใหม่ล่าสุดของเขานะครับก็คือสี Platinum Quartz ครับซึ่งดูเวลาโดนแสงแดดแล้วนี่โอ้โหดูมันมีความลึกนะครับความเงานะฮะมีความเหลือบนะฮะเหมือนสีมุกเลยยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวรถรุ่นนี้จะมีความน่าสนใจกว่ารถ ซี เอ็กซ์ สาม ผมแค่ไหนนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าก่อนนะครับแน่นอนฮะจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะครับก็คือโคโดดีไซน์นะฮะมีหน้ากระจังที่เหมือนกันนะครับแล้วก็ไฟหน้านะฮะเป็นรูปแบบทรงใหม่นะครับเหมือนกับ Mazda สาม นั่นเองจะเป็นทรงกระบอกซึ่งด้านล่างก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น Daytime Running ส่วนไฟ Fog Lamp ก็จะอยู่ในโคมนี้นะครับสำหรับโลโก้นะครับโลโก้จะเป็นแบนแบบนี้นะแสดงว่ามีระบบเรดาร์นะครับมีเซ็นเซอร์อยู่ต่างๆอยู่ในนี้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นโลโก้แบบปกติแต่สำหรับรุ่นท็อปนะฮะก็จะเป็นแบนแบบนี้นะครับสังเกตดูด้านหน้านะครับเมื่อมาจับดูนะฮะ เนี่ยนะฮะ มันจะสามารถแบบ ขยับได้นะครับตรงนี้นะฮะ ซึ่งตอนแรกก็เอ๊ะทำไมประกอบมาไม่ดีหรือเปล่านะครับแต่ไม่ใช่ฮะตรงนี้เขาเผื่อไว้ครับเผื่อไว้สำหรับการชนนะครับของคน นะครับมันก็จะสามารถที่จะทำให้ ผู้ถูกชนบาดเจ็บน้อยน้อยหน่อยนะครับ ตรงนี้นะฮะนอกจากนี้นะครับระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกเนี่ยมี สี่ จุดครับ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับ รวมทั้งกล้องรอบคันด้วยนะครับ มีทั้งกล้องหน้ากล้องข้างแล้วก็กล้องหลังครับ ล้อและยางครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วฮะยางเป็น Dunlop เอส พี Sport Max ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับขนาดยางก็ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบแปด ครับล้อแม็กเป็นลายเดิมนะฮะซึ่งลายนี้ผมไม่ชอบนะครับไม่ถูกใจนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ถูกใจนะครับก็คือเจ้าคิ้วล้อเนี่ยตัวสีดำเนี่ยนะฮะมันมีความหนาเกินไปนะครับถ้าคิ้วล้อมีขนาดเท่ากับ CX-3 นะอันนี้สวยเลยแน่นอนนะครับเพราะพอชั่นจะดูดีขึ้นดูสปอร์ตขึ้นครับมาดูด้านข้างนะครับสังเกตนะฮะด้านล่างก็จะเป็นนะฮะเป็น cladding สีดำการดีไซน์ด้านข้างของรถนะฮะก็จะใช้ปรัชญาของ one approach นะครับนั่นคือการปาดทีเดียวเลยนะฮะจะไม่มีเส้นเส้นอะไรมาให้เกะกะแล้วนะฮะจะปาดทีเดียวเหมือนกับใน Mazda สาม นั่นเองครับเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ก็จะถือว่าดูแล้วมีการเล่นของแสงครับเวลารถวิ่งเนี่ยนะฮะแสงก็จะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาครับมาดูกล้องครับกล้องก็จะเป็นรอบคันนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีนะครับอีกตัวหนึ่งสองข้างนะครับและสามารถเปิดคลายล็อกกระจกมองข้างก็จะพับออกมานะครับแล้วก็จะมีตัว blind spot warning นะครับอยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะเป็นสามเหลี่ยมนะครับไว้คอยเตือนเรานะครับมาถึงฝาเติมน้ำมันครับเมื่อเราเปิดล็อกปั๊บนะฮะเราสามารถกดกระเด้งออกมาได้เลยนะครับก็สามารถเติมน้ำมันได้หมดฮะ อี สิบ นะฮะ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะครับหรือแม้ตั้งเบนซิน เก้าสิบห้า เติมได้หมดครับดูด้านท้ายกันบ้างครับการดีไซน์ก็เช่นเดียวกันฮะมีการดึงฮะตรงนี้นะครับเป็นการหลอกนะครับดึงให้ท้ายเนี่ยออกมาเลยมาก่อนนะฮะแล้วก็ย้อนกลับนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารด้านนี้ให้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับจะมีกล้องนะครับด้านหลังนะครับอยู่ด้านตรงนี้นะฮะกล้องด้านหลังนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ สี่ จุดท่อไอเสียฮะออก สอง ท่อนะฮะเป็นท่อจริงด้วยนะครับและด้านบนก็มีที่ปัดฝนหลังนะครับและสปอยเลอร์หลังมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่สามครับไปดูด้านในกันเลยครับกดปุ่มฮะนี่คือฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับแต่เปิดช้าหน่อยนะครับนี่สามารถปรับองศาได้นะครับสมมติสูงไปเราเอื้อมไม่ถึงนะฮะเราก็ปรับลงมา ล้างลงมา ตามที่สมมติเราตัวสูงแค่นี้นะฮะแล้วเราก็กดปุ่มนี้ฮะแช่ไว้จนได้ยินเสียง ตีดตีดนี่แสดงว่าอันนี้ล็อกล็อกเท่านี้แล้วนะครับแล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะฮะว่ามันก็จะ เปิดได้แค่นี้ไม่ต้องสูงเกินละ อ่าดูนะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่สูงอ่ะเห็นไหมมันจะล็อกไว้ตรงนี้ตามที่เราตั้งไว้นะครับแต่ถ้าเราสูงเราเป็นคนสูงเราก็ดันให้สุดเลยนะครับ ดันไปก่อนนะครับ แล้วถึงจะกด เซตอีกทีหนึ่ง นะฮะ อ่านี่ก็สูงเหมือนเดิมละนะครับแต่ที่อยากได้จริงๆก็คือการ เตะนะครับซึ่งไม่มีนะครับเซนเซอร์ kick sensor ไม่มีต้องไป หาซื้อเอาเองนะครับ ยางอะไหล่ไม่ใช่เป็นแบบล้อแม็กนะฮะนี่เป็นยางแบบกระทะเหล็ก นะฮะแล้วก็ยางก็ใช้แบบ temporary นะครับ ยี่ห้อ Kenda นะครับ Tubeless นะฮะขนาดฮะหนึ่งสามห้า แปดสิบ ดี สิบเจ็ดนี่ขอบสิบเจ็ด นะครับแต่ด้วยความสูงนะฮะเท่ากับ ขอบสิบแปดที่ใช้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็น base box ของ Bose นะครับ ที่อยู่ตรงกลางของยางอะไหล่นะครับเวลาจะเอายางอะไหล่ออกก็ต้องเอา base ตัว Bose นี้ออกก่อนนะฮะ ซึ่งก็ประหยัดเนื้อที่ไว้ง่ายนะครับ มีแม่แรงให้นะครับมีตัวหูลากให้ นะครับมีที่ไขล้อนะครับและอุปกรณ์ของรถนะครับ ก็ถือว่าโอเคฮะ มีไฟนะฮะ แอล อี ดี สีขาวให้ มีฮุกให้ตรงนี้นะครับมีที่บังตรงนี้ให้นะครับเป็นสาย ดูที่นั่งด้านหลังครับ มาครับมานะฮะถามว่ากว้างกว่า ซี เอ็กซ์ สาม ไหมนะครับ กว้างกว่าแต่ไม่มาก <laughs> ก็แคบอยู่ดีนะครับ เนี่ย ไม่กว้างเท่าไหร่นะฮะ มี armrest ให้นะครับ armrest ก็นุ่มนวลตรงนี้นะครับ ผิวเนียน นะฮะ มีแอร์หลังให้นะครับปิดเปิดได้ นะไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี อะไรไม่มีนะครับ ตรงนี้นะฮะเว้าเข้าไปเพื่อหลบเข่า นะมีที่ใส่นิตยสารได้ตรงนี้เหมือนกัน นะครับมีซุ้ม ตรงกลาง นะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น เรียกว่าพลาสติกด้านบนนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นที่เปิด นะฮะเป็นเหมือนโครเมียมนะครับ ตัดลงมาก็ เป็นสีดำ Piano Black นะครับ ที่จับนะครับก็เป็น soft touch นะมีลำโพง นะครับมีที่วางขวดน้ำนะครับเล็กๆนะหมอน นะครับ ก็นุ่มนวลครับมีหมอนกลางให้ด้วยนี่ ครับตรงกลางตรงนี้มีไฟ แอล อี ดี ครับ มีที่จับนะครับมีที่แขวนเสื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพับยังไงครับ นี่พับได้นะครับ พับก็เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ครับก็กดด้านโน้นนะครับแล้วพับลงมาได้นะครับก็จะเรียบนะครับขนของได้เยอะฮะ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่ถูกใจฮะเบาะหน้าให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าครับแต่ให้มา <laughs> คนขับคนเดียวนะ คนนั่งด้านโน้นไม่มีนะครับ เป็นแมนนวล นะฮะนี่นะครับ เข้ามาให้ความรู้สึกโอโถงเลยนะครับกว่า ซี เอ็กซ์ สาม แน่นอน กว้างนะครับ และดูเนียบ นะฮะแผงประตู แตกต่างจากแผงประตูด้านหลังนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีเป็นหนัง นะครับสีน้ำตาล ดูดีเลยนะครับ แล้วก็มีตัวล็อก unlock นะครับ มี Bose นะครับเครื่องเสียงนะครับถึงสิบสองตัวนะฮะ แล้วก็มีโครเมียมตกแต่งสวยงามฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นการ ปุ่มควบคุมเจ้ากระจกมองข้างนะครับ ที่สามารถพับได้นะครับ แล้วก็ power window พร้อมกับล็อกเหล็กด้านหลังนะครับ ตัวนี้ตัวจับนี่จะเป็นรูเลยนะ จะไม่มีร่องตรงนี้นะ ซี เอ็กซ์ สาม มันจะมีมีที่ปิดวางเหรียญวางอะไรได้ อันนี้ไม่ได้นะวางก็หล่นไปข้างล่างนะครับข้างล่างก็วางขวดน้ำได้นะครับขวดเล็กๆนะครับมีที่ใส่ของมาดูปุ่มด้านข้างตัวนี้นิดหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เซตเบาะฮะเบาะไฟฟ้านะครับสามารถเซตได้สองคนนะครับนี่เลื่อนได้สองคนนะครับตรงนี้เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายครับไฟฟ้านะฮะตรงนี้เป็นที่ใส่เหรียญนะฮะ ถัดขึ้นมาครับเป็นปุ่ม I stop off นะครับ ที ซี เอส off นะครับ Parking Sensor off ปุ่มกล้องรอบคันนะครับปุ่มเปิดระบบความปลอดภัยรอบคันดูเบาะอีกนิดครับเบาะสามารถปรับได้หกทิศทางครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ เอนเบาะฮะ แล้วก็ดันหลังครับนี่มีดันหลังด้วยนะฮะรวมทั้งพวงมาลัยครับสวยงามชอบนะฮะเพราะว่าดีไซน์แล้วมันดูทันสมัยละมีความเล็กตรงนี้แอร์แบ็กเล็กๆแล้วนะครับด้านข้างควบคุมอย่างมีสไตล์เลยตรงนี้นะฮะ พวงมาลัยก็สามารถปรับได้นะครับขึ้นลงนะครับ เข้าและออกแบบแบบเต็มๆนะไม่ใช่แบบแค่แค่นิดหน่อยไม่ใช่นะอันนี้ปรับได้อย่างดีเลยอ่ะเนี่ยแล้วก็ล็อกด้วยมือนะหลังพวงมาลัยก็จะเป็น paddle shift นะครับสีดำนะ บวกขวาลบซ้ายนะครับเล่นเกียร์ธรรมดาได้นะรวมถึงก้านนะครับแบบนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟหน้า การด้านซ้ายก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ มาดูหน้าปัดกันบ้างครับ กดปุ่ม Start ปั๊บ นะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงกลางจะเป็นจอดิจิตอลนะครับ ส่วนด้านข้างสองข้างวงกลมก็จะเป็นเข็มปกติ นะฮะ จอดิจิตอลก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ด้านนี้เป็นการควบคุมการ dim ไฟหน้าปัดนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นทริปนะครับ ก็จะสังเกตดูนะฮะ ตรงนี้เปลี่ยนนะฮะ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด กิโลนี่วิ่งมานะครับ ทริป A ทริป B กิโลที่วิ่งนะครับ ด้านขวานี่ฮะจะเป็นการควบคุม Adaptive Cruise Control แล้วครับนะฮะ การปิดเปิดก็คือปิดเปิดตรงนี้นะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเป็นสีเขียวก็เปิดนะครับ แล้วก็สามารถเซตนะฮะความเร็วเร็วขึ้น ช้าลงนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นระยะห่างครับ ระหว่างรถคันหน้านะครับ จอก็จะบอกนะฮะห่างมาก ห่างน้อยนะครับ เตือนเมื่อออกนอกเลนด้วยครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านซ้ายครับเป็นควบคุมลำโพงเครื่องเสียงแล้วก็ซอสนะครับ Information นะครับ กดไปปั๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เรื่อง Information ต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะครับ การสั่งการด้วยเสียงนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังเนียนมือเลยแหละนะครับ จับแล้วรู้สึกเนียนเลยช่องแอร์นะครับ มีสองช่อง เปลี่ยนไปจาก CX-3 นะครับ ถัดมาให้เป็นปุ่ม Start Stop Engine และปุ่ม Air ครับ แยก สอง ส่วนนะครับ ซ้ายขวาปิดเปิดตรงนี้นะครับ ภายในภายนอกนะครับ ควบคุมแรงลมแอร์นะครับ แล้วก็ทิศทางลมส่วนด้านล่างเป็น Hazard นะครับ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังนะฮะ และตอนนี้ก็ปรับอุณหภูมินะฮะ เพิ่มลดอุณหภูมินะฮะ ถัดลงมาครับเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ครับ เอาไว้ต่อมือถือนะฮะ แต่อย่าตกใจฮะว่ามีอันเดียวเองเหรอนะฮะ อีกอันนึงครับอยู่ตรงนี้ครับ เปิดมาปั๊บ อยู่ในเก๊ะนี่เองนะฮะ มี ยู เอส บี อีกหนึ่งจุดนะครับ พร้อมกับซ็อกเก็ตเป็นที่เสียบเหมือนที่จุดบุหรี่ครับ อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าสามารถเลื่อนได้นะฮะ เนี่ยเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะสะดวกสบายและถูกดีไซน์ให้มีระดับเดียวกับด้านขวา และนุ่มนะครับ เป็น soft touch เนี่ยทำให้เราขับได้สบายๆถัดลงมาฮะ ด้านนี้เป็นลาย ก็ไม่ใช่ piano black นะ ก็จะมีลายแบบก้างปลาอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็ตัดด้วยขอบอลูมิเนียม ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องเสียง volume อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น Favorite ถัดมาเป็นปุ่ม Control หลักของจอบนนะฮะ ซึ่งก็มีทั้งเครื่องเสียงนะครับ Home นะฮะ ย้อนกลับนะครับ หรือแม้กระทั่ง Navigation นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ Auto Hold เกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv นะครับ หก สปีดนะฮะ ที่มีทั้งหมดสปอร์ตด้วย เวลาจอดนะครับ กด ไม่ใส่เกียร์ว่างได้นะครับ ถัดมาฮะเป็นที่วางแก้วน้ำสามารถวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ ที่ก็จะไม่มาเกะกะตรงนี้นะครับ เดิมมาอยู่ตรงนี้ ซี เอ็กซ์ สาม อยู่ตรงนี้เกะกะฮะวางก็ศอกเกะกะ วางตรงนี้จะเหมาะกว่านะฮะพร้อมทั้งถาดใส่ของตรงนี้วางได้อีกอย่างหนึ่งไม่มี wireless charge มาสด้าสองอะไรเขามีแล้วนะแต่นี้ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ไม่มีครับ ถัดมาเป็นแอร์นะฮะแอร์เป็นเหลี่ยมละนี้มีขอบโครเมียมให้นะครับเก๊ะนะครับ ใหญ่พอสมควรนะใส่ของได้เยอะนะ ถัดขึ้นมาเป็น trim ที่ ตัดสีด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่ถ้าตรงนี้นะเป็นเป็นสีแดงนะแดงแบบ หม่นๆเลยนะสวยกว่านี้นะครับจะดูหรูหรากว่านี้กระจกนะกระจกตัดแสงอัตโนมัติมีไฟหนังสือนะ มีที่ใส่ แว่นนะครับแว่นกันแดดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว เปิดกระจกเงาสองหน้าพร้อมไฟ แอล อี ดี นะสีขาว มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นี่ ครบ นะมีที่จับ นะครับ และที่แน่นอนครับตัวนี้ เหมาะสำหรับเขาใหญ่นะฮะก็คือตัวซันรูฟนั่นเองครับ สามารถปิดเปิดได้อย่างสบายฮะอากาศดีๆนะฮะ นี่นะครับและมีที่ปิดด้วยนะครับไม่ร้อนนะฮะ เจ๋งมากๆเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ครับ สำหรับเครื่องยนต์ครับก็ใช้เหมือน ซี เอ็กซ์ สาม ครับก็เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Skyactiv G ฮะหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ Skyactiv หก สปีด ถือว่ามีพละกำลังมากที่สุดในคู่แข่งทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับเราพิสูจน์แล้ว อัตราประหยัดน้ำมันนะครับก็จะอยู่ประมาณนะฮะ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถึงถือว่าก็โอเคครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า Mazda CX-30 เรามาลองระบบ Cruise Control ซึ่งเป็น Adaptive ด้วยนะฮะ อันนี้เราก็ตั้งตรงนี้นะครับ ปุ่ม Set นะฮะพอกด Set ไว้เนี่ย มันก็จะขึ้นละสีเขียวที่หน้าจอเนี่ยตรงนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันก็จะเซตให้เราละว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ อะไรเงี้ย ถ้าคันหน้าความเร็วต่ำกว่า มันก็จะปรับตามคันหน้า นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มระยะนะครับ ห่างจากคันหน้าตรงนี้ ตั้งได้นะครับ จะให้ห่างจากคันหน้าเท่าไหร่นะครับ มีระยะให้ อันนี้ก็ปรับให้มันชิดเข้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ ที่ จะมีเสียงเตือนก่อน ถ้าออกนอกเลนปุ๊บ มันก็จะดึงนิดๆ ดึงนิดๆ ดึงให้เข้ามานะครับ แต่มันก็จะเด้งแบบปิงปองอ่ะ จากซ้าย ออกนอกเลนซ้าย มันจะเตือนนะ แล้วก็จะเด้งกลับไปออกนอกเลนขวาเตือน มันก็เด้งอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเป็นระบบนี้นะครับ แต่ถ้าวิ่งวิ่งเงี้ย แล้วมีรถมันแทรก มันก็เบรกเลยนะมันก็จะลดความเร็วตาม ถามว่าเนียนไหม ก็ อยู่ระดับปานกลาง นะครับ อาจจะไม่ได้เนียนมาก รถหน้าเบรกเนี่ยปั๊บมันก็เบรก รถจะเบรกเองนะครับ ความเนียนก็อยู่กลางๆเพราะว่าบางบางถ้ารถหรูเนี่ยมันจะเนียนเลยนะ ค่อยๆค่อยๆ แต่ถ้ารถ อีกระดับหนึ่งมันก็จะหัวทิ่มหัวตำเหมือนกันนะครับ อันนี้ถือว่าอยู่กลางๆ อันนี้จะให้ดูว่า ถ้าออกนอกเลนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นะพวงมาลัยปรับเข้ามานะครับ นะเด้งเด้งเห็นไหม มันจะเตือนนะมันก็เด้งไปเด้งมาอย่างนี้แหละนะครับ ซึ่งก็แต่มันก็ไม่ขึ้นว่าให้จับพวงมาลัยนะ เออแปลกดีเหมือนกันนะครับ มันคงเตือนว่าเสียงดังแล้วอ่ะ คุณจะต้องมาบังคับรถแล้วนะครับถ้าปล่อยพวงมาลัย พอรถรุ่นใหม่บางยี่ห้อเนี่ยมันเตือนเลยว่าต้องจับพวงมาลัยไว้นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งเนี่ยไม่คันนี้ไม่มีนะครับ คันนี้จะอยู่ประมาณสัก สิบ สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก่อนที่ จะ เบรกเนี่ยมันระบบจะขึ้นมาเลยปึ้งนะว่า หยุดการทำงานแล้วนะระบบนะครับเราจะต้องเบรกต่อเองนะครับซึ่งรถก็ชะลอไปนะครับจนถึงสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ระบบก็จะตัดตึ้งขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเคฮะเอาละครับบทสรุปของรถ Mazda CX-30 นะครับรุ่นใหม่สีใหม่ถือว่าได้ขับไปกลับนะครับกรุงเทพเขาใหญ่นะครับรอบละสองชั่วโมงครึ่งนะฮะก็พบว่าโอเคครับช่วงล่างตามที่ ใจอยากได้นะครับความนุ่มนวลนะครับการเกาะถนนความเงียบในห้องโดยสารเบาะนุ่ม นะครับนั่งสบายไม่ไม่เมื่อยเลยนะฮะสองชั่วโมงครึ่งนะครับ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้หกทิศทางนะฮะแต่มีมาให้ตัวเดียวผู้นั่งข้างคนขับไม่มีนะครับวางหัวโถงด้านหน้านี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ด้านหลังก็ยังแคบอยู่ดีการตกแต่งภายในเนียบสวยงามระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control ถึงจะไม่ถึงจุดหยุดนิ่ง นะครับ Stop and Go ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าให้ความปลอดภัยดีนะฮะการขับทางไกลนี่ก็ดีฮะไม่เมื่อยกล้องรอบคันมีให้ตัว Blind Spot Warning มีให้ Sunroof มีให้ยิ่งไปเที่ยวเขาใหญ่นี่เปิด Sunroof โอ้โหนะฮะอากาศดีมากนะครับแต่สิ่งที่ติก็อย่างที่บอกคิ้วล้อนะฮะที่ดูมันใหญ่ไปนะครับถ้ามันได้สัก CX-3 นะไซส์นะลดลงมาเนี่ยจะสวยเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กลายล้อแม็กก็เหมือนกันนะครับผมชอบลายของ CX-3 มากกว่า นะฮะ สำหรับอัตรากินน้ำมันนะครับของรถคันนี้ในทริปนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับ average นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะก็บทสรุปของรถ CX-30 คันนี้นะครับ มาดูกันว่าผมใช้ ซี เอ็กซ์ สาม อยู่นะครับ คุ้มค่าที่จะเปลี่ยนมาเป็น CX-30 คันนี้หรือเปล่า โดยราคานะครับ ตัวท็อปตัวนี้ก็อยู่ประมาณล้านสองนั่นแหละ ถามผมนะฮะ การที่ได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ย จริงๆชอบนะ แต่ ในที่สุดมันมันเหมือนว่าด้านหลังเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมาไม่มากไง นะด้วยฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับ ก็เลย ตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะครับ ถามว่าชอบไหมชอบชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีจุดที่ไม่ชอบเหมือนกันนะ มาชั่งดูแล้วเนี่ย คือถ้าถ้าจะให้ซื้อนะ เจ้า CX-30 เนี่ย จะต้องเป็น ไฟฟ้าไปเลยดีกว่า <laughs> นะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์เหมือนกันน่ะนะ มันก็เลยแบบทำใจลำบากนะครับ ถ้าให้ดีที่สุดนะ ต้องเป็น CX-30 แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเลยดีกว่า นะครับ อย่างนั้นน่ะ ผมจะถูกใจมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋าแมนต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ